เพิ่นให้มาแล้วแม่นบ่ครับผู้ให้อาจารย์มาแล้วแม่นบ่ครับ
บ่แม่นเลขปู
เลขบ่แม่นเลขปู่บ่งวดนี้
เป็นเลขผม
โอ้เลขอาจารย์เองเลยบ่ครับ
งบหลายนี่เป็นของผม
ครับ
กันงบน้อยนี่ห้างเดียวชุดเดียวชุดมากจะเป็นเลขมาจากเป็นพีบอกเลขฟันบอกเสนาพี่แอดมิน
ครับ
หรือเลขจุดทูบ บางครั้งก็เข้า3ตัว6ตัวตรงๆไม่ต้องกลับ รับทรัพย์ทันทีแต่ว่างวดนี้เป็นของผมสูตรของผมที่เด็ด เป็นที่เด็ด ให้ FC เฮาผู้ที่พลาดไปบ่ได้563เมื่อกี้นี่ถูกกันเบิดบ้าน563 563 563ถูกเบิดบ้านเลขล่าง32นี่ที่เสียผมนี่32เห็นบ่นี่
โอ
เนี่ย 32 ผมว่าปล่อยก็ได้ผมจะให้ถือก็ได้เลข
้ 23ตัวนั้น
เมื่อ
สิให้บ่ถือก็ได้ ผมไม่ได้โม้
ห้วย
โอ้ให้ถือกเด้อให้ถือกเด้อ
ให้ถือ
สิ
อาจารย์
เอาถือคือบ่ถือ
เอาถือกเอาถือก
ผมจะให้ชุดเดียวบ่ถือก็ได้ให้ชุดเดียวถือก็ได้นี่อยู่หลังผมนี่เบิ่ง132นี่
โอ
แต่ว่าไม่เมือง
้
ได้เงินหาได้เงิน 5-6 แสน
ไทยเอาอยู่บ่บ่ได้ลง
เอานั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลง
แนวทางรัฐบาลไทยเขาพี่บอกมาเมื่อกี้ล้านบ่หน่อยล้านฉบับ
ครับครับพี่น้องคนที่บ่เห็นนะอาจารย์นั่งลง
เขา ผลิตออกมาทุกตัวเลข
เอาออกมา
00กันยังผลิตออกมาเลยงวดนี้
ครับ
รัฐบาลประกาศตัวไหนตัวนั้นรับทรัพย์ทันที ว่าศักดิ์สิทธิ์ให้ตรงเป๊ะตรงเป๊ะกับที่รัฐบาลประกาศวันที่1
อาจารย์
เมษายน
นั่งกระดาษครับ
ปี 2568 นี่
คำนวณ
ตรงกันเป๊ะประกาศออกมาวันที่1 อศักดิ์สิทธิ์ให้แนวทางตัวใดงบหลายนี่ถือเป๊ะตรงกันเป๊ะ
ฟ้องเอาให้ได้เด้อ
เขาเรียกคู่ส้นกันภาษาเซียนแต่ว่าบ่เฮาบ่บอกแบบเซียน คู่ส้นคู่ดับคู่เกิด แต่ว่าเฮาให้ตรงเป๊ะกับรัฐบาลประกาศออกมาวันที่1 เมษายน ปี 2568
เอา เนียนแล้วบ้างอาจารย์จะเริ่มเขียนแล้วตรงเป๊ะ
จะเอาแนวทาง
ครับ
แอดมินเข้ามาหลายไป
โอ้ยมาหลายแล้ว
พี่แอดมินบ่ถือเลขคนบางคนหนึ่ง
เอิ้นเพิ่นเอิ้นเพิ่น
FC เฮา
เอิ้นเพิ่นเข้ามาเอิ้นเพิ่นเข้ามา
เอ็นเนี่ย บอกว่าพ่อใหญ่สอกำลังไลฟ์สดแล้ว
ให้ซื้อเด้อครับเด้อพี่แอดมินบ่ได้เพราะบ่ได้เงินบางหนึงเพื่อกันให้ซื้อเมื่อกี้ผมก็ว่าก้าวไม่มาก้าวไม่มาถามมาแอดมินถามผมมาก้าวบ่มาเด่นตัวใดผมว่าแนวทางผมให้ไปนี่ก้าวบ่มาก็คือเด่น6
เนียน
ผมจำได้เด้
เนียน
ผมให้แนวทาง
แม่น
6163ผมให้
พอสอจำได้อยู่
ไม่ต้องกลับ
แม่นตัวเน้นเพิ่นพร้อม
ไปซื้อถือ
เอาถ้าทิศพูดจริงอยู่จำได้ให้กัน
ตัวอย่างบางตอนมีไปให้เพิ่นเบิ่งไป
มีบ่อยู่นี่
เด่น
อยู่ในคนไหนได้เบิ่งเออ
วัน
ตกไฟมีอยู่
อังคารที่1 เมษายนปี 2564 สูตรของอศักดิ์สิทธิ์
บอกแผ่นเราเขียน แผ่นเราเขียนอยู่
เด่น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 หนึ่งมาแน่นอนหนึ่ง
หืม วันที่หนึ่งนี่บ่1
หนึ่งนี่มาแน่นอน
เมษาบ่
มีหนึ่ง เก้าไม่มา ก้าวบ่มากก็ได้อศักดิ์สิทธิ์สิให้
เอาโชว์ให้เบิ่งแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ตัวอย่างบางตอนแป๊บ
อันนี้
หมุนรอบๆ
ตัวอย่างบางตอน
เดียว
ตัวอย่างเนาะบ่แม่นของบ่แม่นลายมืออศักดิ์สิทธิ์เนาะเป็นลายมือแอดมินเนาะที่ให้เนาะ
แมน
ใช่แล้ว
ครับ
เพิ่นเอาไว้เป็นหลักฐาน
นี่บ่แม่นลายมืออศักดิ์สิทธิ์เด้อลายมือแอดมินที่ผมบอกไปเพิ่นเขียนไว้ว่าเก้าบ่มาให้เด่น6
เอา
16 63ไม่ต้องกลับ
ครับโอเคครับอาจารย์
ครับโอเค
เอางวดนี้เป็นสูตรของผมงบหลายสูตรของผม
อาจารย์ที่เขียนให้เลยบาทนี่
วันที่1 เมษายน
1เมษาครับ
ครับผม ให้ไปซื้อเด้อพี่แอดมินเด้อเพื่อกันบ่ได้เงินแม่นบ่ FC เฮาที่บ่เงิน
ครับแม่นครับ
แนวทางของผมเป็นงบหลาย แต่ว่าถูกแน่นอนประกาศออกมาตรงกันเป๊ะ ปี68ตรงกันเป๊ะเด่น ให้3ตัวแตก3ตัวแตก ไปซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลไทย จะตรงกับสำนักใดอาจารย์ใดก็ถือว่าสูตรนี้รับทรัพย์ไปพร้อมกันทันทีวันที่1 เมษายนก่อนจะปีใหม่สงกรานต์เฮา เด่นมากเลย1 3ตัวแตก งวดนี้ออสักชิดจะให้3ตัวแตกไปซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลไทยเฮา
อาจารย์
เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่รับทรัพย์ก้อนโต
อย่า
มาแน่นอน
อาจารย์เนี่ยว่าแตกแน่
เข้าแน่นอน
จะแตก
เข้าแน่นอน
เข้าแน่นอน
เขารางวัลที่1
สามตัวเข้าแน่นอนอย่าว่าสามตัวแตก
147
โอ้เน้นเน้น
โอ้
อยู่ตรงๆอาจารย์
147
147บ่อาจารย์
147 741
เม็ดเดียว เม็ดเดียวนี่บ่ครับอาจารย์
ว่าตัดให้ไปตรงๆงวดนี้
บ่
ให้3ตัวแตก
เพิ่นสิตัดเอาดอก
สามตัวสามตัวเข้า
เข้าสามตัวตรง
งวดนี้จะให้3ตัวตรง มีงวดก้อนนี่พี่แอดมิน ว่าจะคิดให้2ตัวตรง63 6หาง6 หางให้63ไม่ต้องกลับ
อืม
งวดนี้จะให้12ล้านหรือ30ล้านรัฐบาลไทยว่าสักชิดมั่นใจเป็นสูตรคำนวณออกมาแล้วอาจจะตรงกับสำนัก หลายๆที่สำนักเป็นให้แนวทางแต่ว่ามั่นใจได้แน่นอนให้ซื้อ รัฐบาลไทยเฮา บ่ตัดก็ได้ บ่ให้ตัด เพราะว่างวดก้อนนี่ผมการันตี งวดก้อนผมให้2ตัวไม่ต้องกลับงวดนี้ผมจะให้3ตัวไม่ต้องกลับ
บุ้ยเอา
แต่ว่าให้2หาง เข้าใจว่าพี่แอดมินบอก
สองหางตัวเดียวกัน
FC เฮาให้ซื้อง่ายๆมันเป็นตัวเดียวกันให้2หาง
นิ่ง
เอา
บ่ต้องตัดบ่ต้องแจงตัวนี้
147 741
สามตัวตรงเลยบ่
งวด ครับพี่แอดมินคือผมมั่นใจ แนวทางนี่ผมให้มั่นใจ ถูกแน่นอน ผมการันตีจากงวดก่อน ผมให้63ไม่ต้องกลับ6หาง แต่ว่างวดนี้ผมจะให้3ตัวตรง3ตัวตรงไม่ต้องกลับ เป็นทีเด็ด ก่อนรับขวัญปีใหม่15 เมษาแต่ว่ารัฐบาลเขาประกาศ1 เมษาก็ถือว่าเป็นปีใหม่
อาจารย์เอามาทั้งพี่นะพี่น้องทั้งนี้ว่าท่านเห็น147741
ปีใหม่ไทย สองหางเป็นเลขตัวเดียวกัน เพราะผมมั่นใจว่า บางครั้งจะเข้า6ตัว6ตัวรางวัลที่1
อาจารย์ถ้าวิ่งถ้าแล่นแล่นตัวอะไรครับอาจารย์
ว่าให
บ่ให้
้รับทรัพย์12 ล้านทันที
เอานักๆไปเลยบ่ครับอาจารย์ สามตัวเลย
บรุษ
บ่หลุด
ประกาศออกมาตรงเป๊ะกับผมวันที่1 เมษายนปี 2568 รัฐบาลประกาศอยู่ไสกะยาอยู่จังหวัดโน่นกะยา อยู่ต่างจังหวัดกะยาอยู่ปทุมธานีภูเก็ตพังงาระยองเชียงใหม่เชียงรายตรงเป๊ะ
บ่ย่าน
ตรงเป๊ะ
1147741
147 1 เมษายนปี 2568 ปีใหม่บ้านเฮา
ครับ
ปีใหม่อีสาน
ถูเดียวได้เด็ดเนาะ อาจารย์
ซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็ผ่าน ผมมั่นใจเพราะงวดก่อนผมให้2ตัวตรงวันนี้ผมจะให้3ตัวแตก
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะอาจารย์เนาะ
ครับถูกต้องครับพี่แอดมิน
เอาตามนี้เนาะอาจารย์เนาะ
เพราะใกล้ใกล้วัดหวยออกเดี๋ยวจะว่าเต็ม
เอาลง เอาลงก่อน
เดี๋ยวเพิ่นสิคุยน้ำบาดนี่
ได้ไป
เอาถามบันนี้ครับให้พี่แอดมินถามว่า กันผมคำนวณออกมาผมมั่นใจ กันยิ่งเข้าผมยิ่งมั่นใจ
โอ้แม่นแม่นโอ้
มั่นใจตัวใดอาจารย์
ซุปเปอร์ผมมาเป็น มั่นใจ147741ผมมั่นใจ3ตัวตรงๆเลยผมจะให้3ตัวแตก พยายามฟังผมว่าผมจะพยายามให้3ตัวแตกให้ได้รับ12ล้านหรือ30ล้านทันทีวันที่1 เมษายน
ปีใหม่
ผมเลยบ่อยากให้เป็นงบหน่อยไปไหนผมอยากให้3ตัวแตกหรือ12ล้านหรือ30ล้านปีใหม่อีสานบ้านเฮา
ปีใหม่ไทยบ่
สามตัวตรง
ครับผมนี่ล่ะอยากให้พี่แอดมินเข้าใจสิให้ FC เฮาไปซื้อง่ายๆ
ตัวไหนครับอาจารย์
147741 147741
อาจารย์มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ครับ
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์คือเรา แนวทางของวัฒคิดบ่แม่น1,000%บ่แม่น100%คือล้านเปอร์เซ็นต์
ตรงๆเลยบอกอาจารย์
ตรงๆ147741ไม่ต้องกลับ งวด
มาแน่บ่ครับมาแน่บ่
แน่นอน เพราะ ผมให้งวดก่อนผมให้63ผมคำนวณออกมาแล้วผมมั่นใจว่าต้องมาผมจนกล้าลั่นตีว่าเก้าว่ามา รัฐบาลประกาศออกมาก็ตรงกันเป๊ะ63 2ตัวแตก งวดนี้พิเศษปีใหม่เฮาอีสานบ้านเฮา ผมจะพยายามให้3ตัวแตกคือผมให้มาแล้วล่อมือประกาศตรงกันเป๊ะ รับทรัพย์12 ล้านทันทีลอตเตอรี่รัฐบาลไทยเฮาให้ไปซื้อลอตเตอรี่ บ่มีอาจารย์ใดบ่มีสำนักใดจะให้ที่เด็ดคืออ.ศักดิ์สิทธิ์ต้อนรับปีใหม่ไทย
มีอาจารย์เดียว
มีอ.ศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนให้อาจารย์เดียว
ย้ำตัวเลขให้แน่อาจารย์
147 741 147 741 147 741มีอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์อาจารย์เดียวที่เพื่อจะให้ FC เฮาถูก3ตัวแตก
จักเปอร์เซ็นต์อาจารย์
ล้านเปอร์เซ็นต์มาแน่นอน ซื้อให้ซื้อคืองวดก่อน63บ่ซื้อ ผู้ซื้อได้บ่หน่อยที่ครับผมบ่อยากเอ่ยซื้อเพิ่นผู้บ่ได้
ครับ
ผู้บ่ได้ก็เลยให้มาให้กำลังใจให้เฮาสู่อ.ศักดิ์สิทธิ์ให้ไปแล้วแน่ทางงวดนี้แห่งซื้อง่ายกว่างวดก่อนเพราะว่าให้3ตัวแตกไปซื้อโต๊ดก็ได้ ง่ายจังไหนเฮาซื้อโต๊ดซื้อโต๊ดก็ซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลได้เฮาหั่นล่ะ
อ่า
ตัวใดล่ะอาจารย์
147 741